สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนิดอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดพาเจ้าขี้เซามาเรียนภาษาไทยกับเด็กๆด้วย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูนิดจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดทักษะภาษา ซึ่งไม่ยากกันเลยค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ 2 วันที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ครูนิดให้เด็กๆอ่านคำในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ 63 แล้ว เด็กๆส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูนิดน่ารักมากเลยค่ะ หลายคนครูนิดขอชมเชยนะคะ ออกเสียงคำควบกล้ำได้ยอดเยี่ยม และอ่านออกเสียงได้อย่างชัดเจนค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับคำสระอือค่ะ สระอือจะมีตัว2ขีดข้างบนนะคะ แล้วก็มีตัวอตามหลัง แต่มันสามารถแปลงร่างได้ค่ะเด็กๆ แบ่งออกเป็น2แบบนะคะ แบบที่1สระอือ ถ้าไม่มีตัวสะกดจะมีออ่างมาเคียงข้าง นั่นก็คือรูปแบบนี้ค่ะ เช่นคำว่าดื้อ ดออือดือไม้โทดื้อ สังเกตไหมคะ ไม่มีตัวสะกดจะมีออ่างเคียงข้าง มือถือ มือถือ เอ แล้วถ้าเกิดสระอือมีตัวสะกดมาต่อท้าย มันจะเป็นอย่างไรนะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ สระอือเมื่อมีตัวสะกด ก็คือมีตัวมาสะกดรอยตามของมัน มันจะไม่มีออ่างเคียงข้าง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ดออือมอดือไม้เอกดื่ม เห็นไหมคะ มอม้าเป็นตัวสะกด ออ่างที่อยู่ในรูปสระอือจึงหายไปค่ะ หรือคำว่า มืด มออือดอมืด เด็กๆไปฝึกอ่านคำกับคุณครูนิดกันนะคะ คำนี้ค่ะ ดื้อดึง ดื้อดึง สังเกตนะ ถ้าไม่มีตัวสะกด สระอือจะมี2ขีดข้างบนแบบนั้น แล้วก็ตัวอเคียงข้างนะคะ คำว่า มือถือ มือถือ หนังสือ หนังสือ เด็กๆสังเกตตัวสีชมพูนะคะ คือสระอือที่ไม่มีตัวสะกดหน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะ มีชื่อ มีชื่อ กิ้งกือ กิ้งกือ ข่าวลือ ข่าวลือ คือเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน ไม่มีข้อมูลยืนยันที่น่าเชื่อถือเราเรียกว่าข่าวลือค่ะ หูอื้อ หูอื้อ คืออะไร คืออะไร กระพือปีก กระพือปีก สังเกตนะคะเด็กๆตัวสีชมพู คือคำที่มีสระอือที่ไม่มีตัวสะกด มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เราไปดูกันต่อว่า ถ้าสระอือมีตัวสะกดแล้วหน้าตาของมันเปลี่ยนไปเป็นอย่างไร สังเกตคำที่มีสระอือนะคะ ยออือนอยืน ตอรอโองอตรง ยืนตรง สังเกตนะคะคำสระอือที่มีตัวสะกดจะไม่มีออ่างเคียงข้าง แต่จะแทนด้วยตัวสะกดที่มาสะกดรอยตามนั่นเองค่ะ ยืมของ ยออือมอ ยืม หลงลืม ถือปืน คำนี้นะคะได้เห็นข้างๆกันเลยคำว่าถือคือไม่มีตัวสะกด สระอือจะมีหน้าตาแบบนี้มีตัวออ่างเคียงข้างนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่สระอือมีตัวสะกดอย่างเช่นคำนี้ ปออือนอปืน สระอือจะไม่มีออ่างเคียงข้าง แต่จะใช้ตัวสะกดมาแทนนะคะ คืนนี้ คืนนี้ มืดค่ำ มืดค่ำ ดื่มนม ดื่มนม ยางยืด ยางยืด อืดอาด อืดอาด เขาทำอะไรอืดอาดยืดยาดมากเลย หมายความว่าทำอะไรชักช้า ไม่ทันใจนั่นเองเรียกว่าอืดอาดนะคะ เอาล่ะค่ะ เด็กๆได้สังเกตคำที่มีสระอือแบบหน้าตาที่ไม่มีตัวสะกด และสระอือเมื่อมีตัวสะกดหน้าตาเป็นอย่างไร ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ครูนิดอยากให้เด็กๆอ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้นค่ะ หรือเป็นการทบทวนนั่นเองนะคะ สังเกตนะคะคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ผสมด้วยสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกันเวลาออกเสียงออกเสียงไปพร้อมๆกันเหมือนมันควบม้าแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเรียกคำประเภทนี้ว่าคำควบกล้ำซึ่งเด็กๆเรียนไปแล้วเมื่อหน่วยที่แล้วใช่ไหมคะ เรามาสังเกตกันอีกครั้งหนึ่งว่าคำที่ครูนิดยกตัวอย่างเป็นคำที่มีตัวอะไรควบกล้ำนะคะ ไปดูกันที่คำแรกกันค่ะ คอวอายอ ควาน สังเกตไหมคะ พยัญชนะต้นจะมี2ตัวคือคอวอ แต่ครูนิดขีดเส้นใต้ตัววอ สังเกตให้ดีนะคะ ว่าตัววอเป็นอย่างไร ควาน เช่น ควานช้าง คอวออะนอ ควันนะคะ เริ่มสังเกตแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าพยัญชนะต้น2ตัว ตัวที่ครูนิดขีดเส้นใต้และเป็นสีฟ้า มันคือวอแหวนทำหน้าที่เป็นตัวควบกล้ำนะคะ ควาน ควัน มีคำว่าอะไรอีกคะ ขว้าง ขวาน ข้างขวา กวักมือ ควายป่า แตงกวา ของขวัญ สังเกตไหมคะเด็กๆ พยัญชนะต้นสีชมพูและสีฟ้าจะออกเสียงพร้อมๆกัน และสังเกตนะคะ สีฟ้าคือวอแหวนใช่ไหมคะ ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นคำควบกล้ำหรือพยัญชนะควบกล้ำนะคะ พยัญชนะที่มาควบกล้ำจะมี 3 ตัวคือรอเรือ ลอลิง และก็วอแหวนสำหรับคำที่ครูยกตัวอย่างนี้เป็นวอแหวนควบกล้ำค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะมันจะมีคำที่เด็กๆสับสนว่าเป็นคำควบกล้ำแต่ไม่ใช่นะคะ สังเกตให้ดีค่ะวอแหวนแบบนี้ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า บัว บออัว บัว เราเห็นวอแหวนตรงนี้ทำหน้าที่เป็นสระอัวนะคะ และบางคนไปสับสนกับวอแหวนสะกด เด็กๆดูให้ดีนะคะ บัว ตัวนี้วอแหวนทำหน้าที่เป็นสระอัวค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าวัว เช่นเดียวกันค่ะ ยังคงเป็นสระอัวเหมือนเดิม เด็กๆ อย่าจำสับสนกับวอแหวนควบกล้ำหรือวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ สังเกตดูให้ดีว่าพยัญชนะตัวนั้นทำหน้าที่เป็นอะไรในคำนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนดีมาก ครูนิดขอชมเชยนะคะ รับรองว่าอ่านคำและทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้ฝึกทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ เรียกว่าง่ายนิดเดียว ขอความร่วมมือเด็กๆเหมือนเดิมคือ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดและน้องขี้เซาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ